สวัสดีครับ พบกับรถ ศรียาทำมาหากินเก่าครับนะ วันนี้ผมจะพามาไอ้จูบน้ำอยู่อีกหม่องหนึ่งนะครับ อีกหม่องหนึ่งครับ นี่นะครับ คือหลังหมู่บ้าน บ่ฮู้หมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้านบ่ฮู้นะครับ นี่นะครับ หมู่บ้านบ่ฮู้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาให้ดูด้านหน้านะครับ ว่ามันจะอยู่ในไฮ่นานะครับ เป็นหนองนะครับ เป็นหนอง บ่ได้ทอดแหแล้วก็บ่ได้ใส่ตาข่ายนะครับ คือไปจูบนะครับ จูบครับ จูบ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่คน นี่นะครับ กำลังมานะครับ ทุลักทุเลขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ อ๋อ นะครับ มาในรถอีแต๊กนะครับ ที่นั่นนะครับ ใส่ลากมุ้งหลังมันนะครับ มาแล้วครับ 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 นี่นะครับ มาแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศฮ้อนๆ สิกะสูบปลานะครับ ถ้าจะหว่านแหมันก็ นี่นะครับ บรรยากาศของทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ นี่ครับ วันนี้มาหากินไกลจักหน่อยครับ มาที่ศรีสะเกษนะครับ วันนี้นะครับ มาหาพี่น้องอยู่ศรีสะเกษนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ศรีสะเกษนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ มาจูบปุงจูบปลานะครับเนาะ ว่าจะหมานบ่หมานจะได้บ่ได้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ นี่ก็ใช้จูบไอ้พญานาคนะครับ ใช้จูบพญานาคครับ ใช้จูบพญานาคนะครับ นี่นะครับ คือจะใช้พญานาคครับ พญานาคจูบนะครับ น่าจะเลิก ค่อนข้างเลิกเติบนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ซุปเปอร์นะครับ ซุปเปอร์นะครับ ซุปเปอร์รถนะครับ โอ้ หาดูได้ยากนะครับเนี่ย โอ้โห นะครับ เจอเจ้าถิ่นครับ เจอเจ้าถิ่นนะครับ นี่นะครับ เจ้าถิ่นนะครับ นี่ นี่เองนะครับ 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 นี่นะครับ ทุ่งนาเขาเจ้าก็คือเรียบๆ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ บ่แม่นเช้ากับบ่แม่นสวยนะครับ พอดีพอดีนะครับ ประมาณนี้ หนองเล็กๆ นะครับ เจ้าถิ่นมาแล้วครับ นี่นะครับ นี่ ยังไม่รู้หมอคู่หมอหัวครับ นี่มาแล้วครับ นี่ กำลังจะเอาเคียงลงนะครับ ก็ปรับปรุงทางด้านล่างนะครับ เพราะจะเอาเคียงลงนะครับ เคียงไอ้พญานาคนะครับ พญานาคครับ พญานาคนะครับ นี่ครับ ใช้เวลาคือจะบ่โดนนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็ค่อนข้างจะบ่ลึกนะครับ นะครับ นะครับ เอาละครับ นี่นะครับ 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 ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ครับเนาะ ต้องใส่ นี่นะครับ ลงไปเลย โอ้โห ลงไปลึกๆ ลึกๆ ลึกๆ นู่นน่ะ ไปนู่นน่ะ ลุ่มมาละ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ พูดละ พูดละ เออ ไปอีกนิดหน่อยก็ได้ เออ พอละ พอละ ก็ได้ นี่นะครับ
ขุดเลยขุดเลยให้หัวไปให้มันจมอ่ะ
นี่นะครับ
เอาหัวอีแตกมาเทียบเบื้องมานี่ ขุดลองขุดลองมือขุดออกเลย
นี่นะครับ นี่นะครับจะเอารถอีแต๊กมาเทียบนะครับรถอีแต๊กมาเทียบนะครับนี่นะครับ นะครับใช้อีแต๊กกำลังเข้ามาแล้วครับ ใช้อีแต๊กมาเทียบนะครับ ดูน้องน้อยนะครับน้องน้อยนะครับนี่นะครับเจ้าของมันมาแล้วครับแม่เพิ่นมาแล้วครับเพิ่นห่วงลูกเพิ่นครับมาแล้วครับนี่นะครับ เพิ่นห่วงลูกชายเพิ่นบ่เลยจังไหนครับผมกับหัวลูกชายหรือลูกหญิงนะครับผมกับหัวกันครับนี่แม่เพิ่นครับ นี่นะครับ นะครับ สวยๆงามๆนะครับ นี่นะครับรถจะเข้ามาแล้วครับรถจะมาเที่ยวแล้วครับ โอ้ย นี่นะครับ แต่ว่าสายพันธุ์อยู่มองไหนเนี่ย <laughs> อยู่มองไหนสายพานเฮา สายพานอยู่มองข้างนี่มั้งตรงนี้มั้ง มันดึงทางนี้
เอารถเทียบก่อนต้องเอาที่หลัง
อ๋อ อ๋อ
พญานาคเอาที่ เดี๋ยวเอามาลนพญานาควะ นี่ละมึงคือวะ เด้อ แล้วเอาลงไปอีกก็ได้คำว่า ครับครับ เอาเทียบ แล้วไปอีก เอาเทียบมึงให้เจ้ารถเจ้า
ไปเนอะไปเนอะไปเนอะไปรถเทียบละรถได้ละ
เอานี่อ๋อ แต่ไม่ฟังผมฟังเดียว มารถมาบ่ได้แล้ว มาบ่ได้ตัวจอด ไปพูดอย่างเดียว จอดก็ได้ ไม่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาบิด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 เออ เออ ไหนวะไปถอย ไอ้ยะ ไปไปไปขึ้นไปอีกวะ ไปอีกวะ เอาอีกเลยนะเอาไปเถอะ อีกวะ ยีมือดึงใส่ละสายพาน
กำลังมากำลังสายกำลังมาสายพันธุ์กำลังมา
ว่าระยะก่อน ระยะสายพานก่อน สุดสุด ประมาณนี้ ผมอยากมันหลุด
บ่รู้นะ
มันบ่มีน็อต
ต้องตีลัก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 ต้องใส่ลักตีละลักตีลัดด้วย
โต้ไปใส่
ตอกลักเอา
ตอกลัก
ขึ้นไป
ตอกลัก
ไปเคลียร์ทางล่าง
ดันขึ้นมาอีกก็ได้
เอานี่เนาะติดพุทธได้นี่ พุทธเลย ตัวเก่าเราขึ้นฟันไว้ตรง
นี่นะครับผมจะพาชมหนูนะครับโอ้ยหนูหมู่บ้านหลายนะครับแต่ว่าแถวนี้เพิ่นคือจะ จังไดนี่บ่ฮู้ครับผมก็บ่ฮู้เหมือนกันครับแต่เมีย มีแต่คุยงามๆนะครับเนี่ยนี่มีโตนะครับเนี่ยโตแลนอยู่นะครับเนี่ย หนูนะครับนี่ โอ้ขนาดแคบๆจังซี่นะครับหนูบักหลายนะครับเนี่ย ทางมันแปรเลยนะครับเนี่ย โอ้ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ
ธรรมดา เฮ็ดจังได มีเมียเล็กน้อยธรรมดาแหละ
เดี๋ยวกันมาอยู่เพิ่นปล่อยเด็กน้อยไปเล่นงานนึงมา
นี่นะครับวันนี้หากินไก่จะน้อยนะครับนี่นะครับ นี่ครับหมู่บ้านอะไรก็หมู่บ้านอะไรก็หมู่บ้านข้าวเว้านะครับ
หมู่บ้านขาวครับ
หมู่บ้านข้าวเว้าครับหมู่บ้านข้าวเว้าครับข้าวเว้าข้าวเว้าเว้าผิดเว้าถูกหมู่นะครับ
โอ้ยเพิ่นโต
นี่นะครับนี่นะครับทีมงานเขาจะสูบปลานะครับกินตามพี่ตามน้องนะครับ มาไกลครับมาไกลครับ วันนี้โพไก่จะน้อยครับ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือบ่ได้เดี๋ยวจะลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ โอเคนะครับตามนี้ครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตตัดสายแป๊บนึงครับ ครับมาแล้วครับน้ำมาแล้วครับน้ำมาแล้วครับน้ำมาแล้วครับนี่นะครับ น้ำมาแล้วครับน้ำมาแล้วครับ นี่นะครับน้ำใกล้จะเริ่มแห้งแล้วครับสะพานนี่ครับนี่นี่นี่ครับนี่ นี่ครับนี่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  นี่เห็นไหมครับเนี่ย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 ปลาซ่อนนะครับปลาซ่อนครับนี่นี่นี่หน้าตาลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับปลาซ่อนนะครับปลาซ่อนนะครับ นี่นะครับปลาซ่อนครับมันจะมักอยู่แถวๆนี้ครับ โอเคครับโอเคครับ นี่ครับด้านข้างกับประมาณนี้คนประมาณนี้ครับด้านข้างประมาณนี้ครับนี่นะครับด้านข้างครับ แปลว่าหนองเล็กๆอยู่ก็จริงครับแต่คุณภาพก็น่าจะพอโตนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ให้มันแห้งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับเนาะอันนี้สมเพื่อนๆไปก่อนครับสมเพื่อนๆไปก่อนครับ อันนี้คือทางบนนะครับด้านบนครับเดี๋ยวให้มัน แห้งดีๆผมจะดูว่ามันจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้นกันไหมครับ นี่นะครับเริ่มจับปลาแล้วครับนี่นี่โอ้โหแม่ อีหยังเนี่ยปล่อยปลาเลยจับปลานี่ เป็นจังไดอาการเป็นจังไดนี่คือจับปลาบ่อยู่เนาะแล้วก็ได้ปลาเข็งกันเนาะปลาเข็งกันเนาะ
โอ้ยปลาคอจะ
ปลาคอเนี่ยบ่ได้สักเทื่อนะมันนะจับนะ โอ้ยตายตายตายนะครับท่านผู้ชมจับได้แต่ปลาเข็งจังจะได้บ่ได้นะครับปลาเข็งครับเนี่ยรุ่นกันนะเนี่ย โอ้น่ะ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  โอ้บ่แน่ครับบ่แน่ครับบ่แน่ครับมือบ่แน่ครับมือใหม่ครับมือใหม่ไปแล้วครับไปแล้วครับนอนนี่ขนาดจูบแล้วนะครับคาดว่าอยู่ในแหนี่บ่ได้เลยครับเนี่ย งานนี้มีรุ่นปลาโดนะครับงานนี้มีรุ่นปลาโดนะครับปลาโดมีนะครับเห็นแล้วนะครับ นะครับปลาโดครับปลาโดครับปลาโดนู่นครับปลาโดครับปลาโดครับนู่นครับปลาโดครับปลาโด ครับงานนี้มีรุ่นปลาโดนะครับนี่ โอ้ยอันพูดจับปลาเข็งกับท่านได้นะครับ โอ้ โห ท่านผู้ชม หาปลาได้หอยนะครับโอ้มีที่ไหนนะครับปลาโถนะครับ ดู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 นะครับ โอ้โหโดนปลานะไม่ได้สักเทือนะครับ ตายตายนะครับ นี่นะครับน้ำ จะบดแล้วครับจับได้บักหลายแล้วครับเนี่ย มันจะมาข้อนั่นนี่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 ครับสะโดครับสะโดนั่นนี่ อันนี้ครับสะโดครับสะโดเอาไปใส่ละนี่นี่นี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับ นะครับสะโดครับสะโด อันนี้ก็ได้ประมาณครึ่งถังแล้วครับได้ครึ่งถังแล้วครับ ตอนนั้นเอามากัดมือคอยนะมากัดนะ เช็ดหมดแล้วไฟครับล่ะ นี่นะครับเดี๋ยวนี้มันคอนนะครับมีสะโดครับสะโดตัวหนึ่งครับสะโดครับสะโด นี่ครับสะโดครับสะโดครับนี่นี่นี่หน้าตาเป็นลักษณะนี้ครับสะโดนะครับนี่นะครับนี่ สะโดนะครับสะโด อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตจับอีกสักข้าวนะครับ เอาครับขออนุญาตทุกคนครับ อันนี้ก็เบิดแล้วครับนี่จะเบิดแล้วครับนี่นี่นะครับพ่อ
กินข้าวบ่ตอนนี้
นี่นะครับจะเบิดแล้วครับ เหลือบ่หลายนะครับเหลือให้มันเป็นอันนี้นะครับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นี่นะครับเนาะ
รถออกจากโมงแล้ว
เดี๋ยวมาสรุปปลากันข้างบนครับว่าจะได้น้อยได้หลายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้กู้อันนี้ขึ้นแล้วครับเนี่ย
ไปย่างที่ไหนไปเข็งหัน ไปก็ตำบักหุ่ง
ครับสรุปทั้งหมดก็ได้สำนี้นะครับ นี่ถุงหนึ่งนะครับนี่ถุงหนึ่งนี่อีกถุงหนึ่งนะครับนี่อีกถุงหนึ่งอีกถังหนึ่งนะครับอีกถังหนึ่ง นี่อีกกระสอบหนึ่งนะครับอีกกระสอบหนึ่งสรุปแล้วก็เป็นสองกระสอบนะครับรวมๆกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวนี่นะครับปลาต้มปลาโดนะครับมากินข้าวด้วยกันครับเด้อต้มกินข้าวต้มปลาโดครับปลาโดนะครับต้มนะครับต้ม นะครับได้ปลาโด3ตัวนะครับจะต้มถึง3นะครับเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับเด้อท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเจอกับพระข้าวครับ
ตายเลย
มาครับมาเด้อมากินข้าวด้วยกันครับเด้อต้ม
บ่ถามเวลาซื้อ
ปลาโดครับต้มปลาโดมาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อเอาละครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กูถามเวลาก็ได้